นี่พี่ พี่เป็นคนวางแผนให้ฉันอยู่กับคุณพิมพ์2 ต่อ 2ใช่ไหม
แผนอะไร ลูกฉันงองแงจริงๆสาคูมันกลัวเรือไม่อยากขึ้นเรือ
โกหกฉันไม่เชื่อพี่หรอก
ก็ได้ คุณพีมเนี่ย เขามาขอให้ฉันช่วยเพราะว่าเขาอยากอยู่กับแก2 ต่อ 2ฉันก็เลยช่วยแค่นี้เอง
คุณพิมพ์บอกพี่แบบนั้นเหรอ
ใช่ เขาขอให้ฉันเนี่ยช่วยพูดกับแกให้แกมาที่นี่กับเขา2 ต่อ 2ฉันว่าคุณพีมเนี่ยเขาหลงแกน่าดูเลยนะ แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างอะถึงไหนกันแล้วสองคนเนี้ย
ไม่นี่ฉันกับคุณพิมพ์เรา ไม่ได้มีอะไรกันใช่
บอกฉันมาเถอะนาฉันไม่บอกใครหรอก
ก็บอกว่าไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรสิพี่ตี
เออ ไม่เค้นแล้วก็ได้ แต่ฉันจะบอกแกไว้อย่างหนึ่งนะนางพลับ ถ้าแกเป็นเมียคุณพีม แกสบายไปทั้งชาติเลยนะ เพราะฉะนั้นจับคุณพีมให้อยู่หมัด เข้าใจนะ อ๋อ นางพลับ ทำเป็นฉุน ฉันกำลังทำให้แกมีชีวิตที่ดีอยู่นะ
พี่ตีสารภาพกับฉันแล้ว คุณไปขอร้องให้พี่ตีเกลี้ยกล่อมฉันให้มากับคุณใช่ไหม
ผมขอโทษ
แล้วเรื่องที่เราไปอยู่บนเรือกันสองคน แผนคุณด้วยหรือเปล่า
ไม่ใช่นะคุณ เรื่องนั้นผมไม่รู้เรื่องเลย
คุณแน่ใจไหมคะ
แน่สิ ผมไม่กล้าหลอกคุณขนาดนั้นหรอก ผมก็แค่อยากใช้เวลาอยู่กับคุณแค่สองคน อย่าโกรธผมเลยนะ นะ อย่าโกรธกันเลยนะ
หลังคุณอย่าทำแบบนี้อีกนะคะ ฉันไม่ชอบการโดนหลอก
โอเคครับ ต่อไปผมจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วครับที่รัก งั้น เดี๋ยว ผมให้คุณลงโทษผมก็แล้วกัน
ยังไงคะ
ก็แบบนี้ไง
คุณพีม ให้เขาลงโทษกันแบบนี้เรา
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยว
เก่งได้ไม่เท่าไร ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ